สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับกิ่งฟ้าสไตล์อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาเมาท์มอยในช่วง In Room ของกิ่งฟ้าค่ะทุกคน วันนี้กิ่งฟ้าก็จะพาทุกคนนะคะมาเมาท์มอยเรื่อง ราคาตารางเดินทางที่กิ่งฟ้าทำงานอยู่นะคะ ทุกคนว่าราคาเท่าไหร่บ้าง มีชั้นอะไรบ้างในการเดินทางนะคะ ทุกคน อันดับแรกนะคะ กรุงเทพลำปางที่กิ่งฟ้าทำงานอยู่นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ชั้นนะคะ ก็คือ 3 มาตรฐานนั่นเองค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ เอาเป็นราคาที่แบบย่อมเยาก่อนเนาะ ราคาแรกนะคะก็จะเป็นมาตรฐานนี้เลยค่ะ เป็นม4ขอค่ะทุกคนเป็นราคาชั้นประหยัดมากอยู่ที่ราคา 457 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือกรุงเทพลำปางก็ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด 9 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะทุกคน คันถัดมานะคะ ทุกคนก็จะอยู่ในกึ่งระดับกึ่งกลางนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบชั้น V32 ที่นั่งนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ราคาที่ 533 บาทนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะมีแบบจอทีวีให้มีพอร์ต USB ให้มีเบาะนวดนิดนึงนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นแบบคาดเหลืองนะคะ ทุกคน ตัวต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าชั้น Supreme เลยนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่านั่งสบายนิดนึงนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 มาตรฐานก็จะเป็นรีโมซีน 15 เมตรกับเป็น 12เขาไม่เรียกว่าอะไรนะคะ ก็จะเป็น 2 ชั้นนั่นเองนะคะ ทุกคนลีมูซีนนะคะ ก็จะเป็นราคา 711 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นเดียวยาว 15 เมตรนะคะ ทุกคนก็จะราคา 711 บาท มาตรฐานเบาะจะเป็นยังไงก็จะเป็นแบบเบาะเดี่ยวฝั่งซ้าย แล้วก็จะเป็นเบาะคู่ฝั่งขวานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 11 แถวนั่นเองก็คือเรียงยาวกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรีมูซีนนะคะ ก็คือ 15 เมตรนั่นเองนะคะ ราคา 711 บาทค่ะ มาตรฐานม1กนะคะ จะเป็นคันสีชมพูแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตัวต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็น 2 ชั้น ตัวนี้ก็จะเป็นVIP ตัวนี้ก็จะเป็น VIP 32 ที่นั่งเหมือนกันนะคะ มาตรฐานนะคะ แต่ว่าจะเป็นคาดสีชมพูนะคะ เบาะจะไม่เกิน 33 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้บางบริษัทที่เขากำหนดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราคา 711 บาทเหมือนกัน แตกต่างกันยังไงเหรอคะ แตกต่างกันก็คือจะมีห้องชั้นล่าง ห้องชั้นบนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นความแตกต่างจาก 15 เมตรรีมูซีนนั่นก็คือมีห้องชั้นล่างแล้วก็ห้องชั้นบนเองก็เลยมีความแตกต่างกันนิดนึง แต่ราคาก็ 711 บาทเท่ากันนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานม.
มอะไรคะม4กนั่นเองค่ะทุกคน เอาล่ะทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าก็จะพาทุกคนนะคะ มาพูดมาตรฐานนะคะ ราคาของกรุงเทพลำปางนะคะ มีราคาเท่าไหร่บ้างกิ่งฟ้าก็มาบอกให้กับท่านผู้ชมแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าอาจจะเป็น ตารางเดินรถกรุงเทพลำปางดีกว่าเนาะใกล้ชิดกับกิ่งฟ้าดีนะคะ ทุกคนแล้วกิ่งฟ้าก็จะมาพูดอะไรที่มีความรู้เล็กๆน้อยๆในการทำงานหรือว่าอาชีพบัสโฮสเตสของกิ่งฟ้านะคะ ทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดติดตามให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะ วันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ